แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองด้วยจากการกระทำความผิดของ คนต่างด้าวเหล่านี้ รวมทั้งก็ถ้าได้เห็นว่าคนต่างด้าวทั้งหลายมีพฤติการในทำนองนี้จะได้แจ้งข่าวข้อมูลเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเมืองเพื่อเราจะได้เริ่มจับกุม อย่างในวันนี้ก็มีกรณีอย่างอินโดนีเซียไปทุบรถ เก๋งแล้วก็ขโมยทรัพย์สินอะไรในรถนะครับก็มีชาวรัสเซียหรือสวีเดนก็ได้กระทำความผิดแล้วก็หลบหนีเข้ามาอยู่ในเมืองไทย สำหรับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้
ให้กับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและมีการจับกุมต่อไปในการดำเนินคดีนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของ การค้ามนุษย์นะฮะเหตุเกิดเมื่อประมาณปี 54 นะฮะอันนี้ก็ ไม่ได้ตัวผู้ต้องหาไม่ได้มานะครับตัวผู้ต้องหาได้ส่งดำเนินคดีที่สภ.เมืองสมุทรสาครได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะตัวผู้ต้องหาเนี่ยเป็นนายหน้านะฮะจับ นายหม่องนะฮะนายหม่อง ลงเรือไปเมื่อประมาณปี 54 ไปอยู่ที่ทำบนเรือประมง 2 ปีนะฮะก็มีการทารุณหลังจากกลุ่ม LPN ช่วยเหลือขึ้นมาได้กลับมาที่เมืองไทยก็มีการแจ้งความดำเนินคดีนะฮะแล้วก็ออกหมายจับตามชาร์ตอันที่2นะฮะ
อย่างต่อเนื่อง เราทำงานกันระยะยาวอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมการเข้าสู่ AEC อยู่แล้ว อย่างด้านกายภาพเนี่ยทั้งด้านสนามบิน ไม่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าสนามบินดอนเมืองสนามบินภูเก็ตเชียงใหม่หาดใหญ่สุราษฎร์ธานี ทุกที่ได้พัฒนาความพร้อมในด้านกายภาพรวมทั้งการจัดระบบเทคโนโลยีเอา electronic channel หรือว่า
ร้อยแล้วของศรีลังกา แต่เขายังสามารถที่จะไปใช้บินในประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนได้อีก เนื่องจากระบบฐานข้อมูลเราไม่เชื่อมโยงกันนะครับณวันนี้เราได้ดำเนินการแล้วนะครับ เราได้หารือกับทางฝ่ายเทคนิค เราได้หารือกับฝ่ายอินเตอร์โปลอินเตอร์โปลจะมีฐานข้อมูลอยู่ฐานข้อมูลหนึ่งที่เรียกว่า Lost and Stolen Passport Database ของอินเตอร์โปล 24/7